ขนมอยู่อีกที่นะคะ
แอวมันสิโยมแอวอย่าเปิดโดน
พรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันเสียนะคะ
คือสม
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นมัดขึ้น
เออนี่
บ่
เนี่ยค่ะผมด้วยนะคะ แล้วขอขนมมาดูหน่อยสิขนม
เขาเจ้าสิเลี้ยงมื้ออื่นแหม
พรีเซนเตอร์มีแต่คนสวยๆค่ะ
พัดลมมันโยมมามัดเนี่ย
ใส่บักโซอาโซ
ใส่ถุงยางแบบนี้นะคะจะต้องใส่ถุงยางด้วยนะคะ
มื้ออื่น
พอดี
บอกมันไปซื้ออีก
ไปซื้อถุง พรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันเสียนะคะ
คือสม
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นมัดขึ้น
เออนี่
บ่
เนี่ยค่ะ
เขียม
บ้านยายเนี่ยต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะถ้าไม่เช้าเที่ยงถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่งเล็กๆไม่ได้ก็ได้ถุงใหญ่ก็เลยใส่ถุงใหญ่นะคะ เราก็ลดปริมาณลงนะคะ มัดนะคะ
เฮ็ดจั่งใดให้มัด
ถ้าเราไม่มัดไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะยม <laughs> ถ้ามายังไม่ถึงเวลากินข้าว บ้านยายเนตรก็จะไม่ ได้กินข้าวนะคะต้องกินมาจากบ้านให้เรียบ ถ้ามายังไม่ถึงเวลากินข้าว บ้านยายเนตรก็จะไม่ ได้กินข้าวนะคะต้องกินมาจากบ้านให้เรียบ
พัดลมมันโยมมามัดเนี่ย
ใส่บักโซอาโซ
ใส่ถุงยางแบบนี้นะคะจะต้องใส่ถุงยางด้วยนะคะ
มื้ออื่น
พอดี
บอกมันไปซื้ออีก
ไปซื้อถุง <laughs> มันไม่กรอบนะคะถ้าเรามัดใส่ถุงยางแน่ๆ
มีที่หลังจ้ะ
เออมาแต่นี่ล่ะเอาอันนี้ล่ะ
ให้เม็ดทานตะวันนะคะบ้านยายเน่ต้องมีอาหารว่างแบบนี้นะคะ
อุ้ยโทรศัพท์หายไปไหน
มีอาหารว่าง
เขียม
บ้านยายเน่ต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะถ้าไม่เช้าเที่ยงถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่ง
คนไทยอยู่
บ่นี่มอนี่
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> มันไม่กรอบนะคะถ้าเรามัดใส่ถุงยางแน่
อันเมื่อคืนมันเบิดแล้ว
ๆมีขนมด้วย
โต๊ะเจ้าภาพก็ต้องกิน
แต่ขนมอยู่อีกที่นะคะ
เอาไว้เลี้ยง
แอวมันสิโยมแอวอย่าเปิดโดน
ตั้งนะคะแล้วก็มีขนมด้วยนะคะ
อะไร
ไม่ถ้าใส่ถุงเขาจะเอาห่อ
อุ้ยยังบ่ให้โอ้ย
อันนี้ยายเนตรทำหน้าที่
กลับบ้าน
ให้นะคะ
เอาไปให้ใคร
บ่เอาไปให้โตอันนี้แม่
ให้ อันนี้ บ้านยายเนตรต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะถ้าไม่เช้าเที่ยงถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่งที่พ่อมีความสุข
อยู่ไก่ค่ะ
ปิดตัวนี้ไว้ก่อน โยม
คุยกันแล้วก็กินอันนี้เม็ดทานตะวันไปพลางๆนะคะเป็นอาหารว่างแล้วก็มี
เนี่ย
ขนมร้อยก่อนนะคะ
จะทำคะแนนไหม
นี่เหรอนี่เหรอ
อารมณ์ดี อารมณ์ดี มันไม่กรอบนะคะ ถ้าเรามัดใส่ถุงยางแน่นๆด้วยนะคะ แล้วขอขนมมาดูหน่อยสิขนม
เขาเจ้าเขียนเลี้ยงมื้ออื่นแหม
พรีเซนเตอร์มีแต่คนสวยๆค่ะ
อันมื้อคืนมันเบิดแล้ว
มีขนมด้วย
โต๊ะเจ้าภาพก็ต้องกิน
แต่ขนมอยู่
เอาไว้เลี้ยง
ขนมอยู่อีกที่นะคะ
แอวมันสินุ่มแอวจะเปิดโดน
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
มาเร็วเร็วมันสินุ่ม
ด้วยนะคะ แล้วขอขนมมาดูหน่อยสิขนม
เขาเจ้าเขียนเลี้ยงมื้ออื่นแหม
พรีเซนเตอร์มีแต่คนสวยๆค่ะ บ้านยายเนี่ยต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะ ถ้าไม่เช้าเที่ยง ถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่งผมด้วยนะคะ แล้วขอขนมมาดูหน่อยสิขนม
เขาเจ้าเขียนเลี้ยงมื้ออื่นแหม
พรีเซนเตอร์มีแต่คนสวยๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ คุยกันแล้วก็กินอันนี้เม็ดทานตะวันไปพลางๆนะคะ เป็นอาหารว่างแล้วก็มีขนม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ตั้งนะคะ แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ
ไม่ถ้าใส่ถุงเขาจะ
อันนี้ยายเนตรทำหน้าที่ ไห่นะคะ
QC ค่ะ QC กำลัง
ไห่ อันนี้อะไรพรีเซนเตอร์
QC
กำลัง
ภาพอยู่
เก็บในทานตะวันนะคะ เม็ดทานตะวันเป็นอาหารว่างนะคะ บ้านยายเนี่ยต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะ ถ้าไม่เช้าเที่ยง ถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่งผมด้วยนะคะ แล้วขอขนมมาดูหน่อยสิขนม
เขาเจ้าเขียนเลี้ยงมื้ออื่นแหม
พรีเซนเตอร์มีแต่คนสวยๆค่ะ บ้านยายเนี่ยต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะ ถ้าไม่เช้าเที่ยง ถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่ง พรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันเสียนะคะ
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นมัดขึ้นนั่น
นี่เนี่ย
บ่
เนี่ยค่ะร้อยก่อนนะคะ
จะทำคะแนนไหม นี่เหรอ
อารมณ์ดี อารมณ์ดีคุยกันแล้วก็กินอันนี้เม็ดทานตะวันไปพลางๆนะคะ เป็นอาหารว่างแล้วก็มีขนม พรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันเสียนะคะ
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นมัดขึ้นนั่น
นี่เหรอ
บ่
เนี่ยค่ะแล้วมันจะกรอบนะคะกรอบนะคะ ขนมก็จะอยู่ในปิ๊ดนะคะตอนนี้ต้อง ทำเม็ดทานตะวันก่อนนะคะ คุยกันแล้วก็กินอันนี้เม็ดทานตะวันไปพลางๆนะคะเป็นอาหารว่างแล้วก็มี ขนม ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
มาเร็วเร็วมันสิงม
ที่หลังจ้ะ
ให้เม็ดทานตะวันนะคะบ้านยายเน่ต้องมีอาหารว่างแบบนี้นะคะ มีอาหารว่าง มีขนมด้วย
โต๊ะเจ้าภาพก็ต้องกิน
แต่ขนมอยู่
เอาไว้เลี้ยง
ขนมอยู่อีกที่นะคะ
แอวมันสิงมแอวจะเปิดโดน
ขนมด้วยนะคะ แล้วขอขนมมาดูหน่อยสิขนม
เลี้ยงมื้ออื่นไหม
พรีเซนเตอร์มีแต่คนสวยๆค่ะ มีขนมด้วย
โต๊ะเจ้าภาพก็ต้องกิน
แต่ขนมอยู่
เอาไว้เลี้ยง
ขนมอยู่อีกที่นะคะ
แอวมันสิงมแอวจะเปิดโดน พัดลมโยมมามัดเนี่ย
ใส่บุกโซ่อาโซ่
ใส่ถุงยางแบบนี้นะคะจะต้องใส่ถุงยางด้วยนะคะ พอดีไปซื้อถุง
พัดลมโยมมามัดเนี่ย
ใส่บุกโซ่อาโซ่
ใส่ถุงยางแบบนี้นะคะจะต้องใส่ถุงยางด้วยนะคะ พอดีไปซื้อถุง ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
มาเร็วเร็วมันสิงม
ถ้าบ้านยายเนี่ยต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะถ้าไม่เช้าเที่ยงถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่ง
ที่หลังจ้ะ
ให้เม็ดทานตะวันนะคะบ้านยายเน่ต้องมีอาหารว่างแบบนี้นะคะ มีอาหารว่าง พรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันเสียนะคะ
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นมัดขึ้น
เออเนี่ย
บ่
เนี่ยค่ะ
พัดลมโยมมามัดเนี่ย
ใส่บุกโซ่อาโซ่
ใส่ถุงยางแบบนี้นะคะจะต้องใส่ถุงยางด้วยนะคะ พอดีไปซื้อถุง
ที่หลังจ้ะ
ให้เม็ดทานตะวันนะคะบ้านยายเน่ต้องมีอาหารว่างแบบนี้นะคะ มีอาหารว่าง
คนไทยอยู่
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ ถ้า บ้านยายเนี่ยต้อง กินข้าวเป็นเวลานะคะถ้าไม่เช้าเที่ยงถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่งผมด้วยนะคะ แล้วขอขนมมาดูหน่อยสิขนม
เลี้ยงมื้ออื่นไหม
พรีเซนเตอร์มีแต่คนสวยๆค่ะ นี่อะไรพรีเซนเตอร์ <laughs> กำลังเก็บในทานตะวันนะคะเม็ดทานตะวันเป็นอาหารว่างนะคะ
ที่หลังจ้ะ
ให้เม็ดทานตะวันนะคะบ้านยายเน่ต้องมีอาหารว่างแบบนี้นะคะ มีอาหารว่าง มันไม่กรอบนะคะ ถ้าเรามัดใส่ถุงยางแน่นๆ
เป็นเขียงอยู่
บ้านยายเนี่ยต้อง
เป็น
กินข้าวเป็นเวลานะคะ ถ้าไม่เช้าเที่ยง ถ้าไม่เที่ยงก็กิน มานั่ง
โยมมามัดเนี่ย
ใส่บักโซ่เอาโซ่
ใส่ถุงยางแบบนี้นะคะจะต้องใส่ถุงยางด้วยนะคะ
มื้ออื่นมึง
พอดี
บอกมันไปซื้ออีกเด้อ
ไปซื้อถุงขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
มัดเร็วเร็วมันสิโยม
มันไม่กรอบนะคะ ถ้าเรามัดใส่ถุงยางแน่นๆพรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันเสียนะคะ
คือสมมั่ว
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นมัดขึ้นนั่น
เออเนี่ย
บ่
เนี่
สามเหลี่ยม
ยค่ะตั้งนะคะ แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ
ไม่ถ้าใส่ถุงเขาจะห่อ
อันนี้ยายเดชทำหน้าที่ ให้นะคะ
บ่เอาไปให้โตอันนี้แม่
ให้ อันนี้ มันไม่กรอบ